สวัสดีค่ะผู้ปกครองนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูจิ๋มในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้นะคะครูจิ๋มมีแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ได้ขึ้นให้ไว้บนกระดานแล้วค่ะ อ่า อันแรกนะคะ นักเรียนคะเขามีรูปภาพแล้วก็คำศัพท์ให้มานะคะ แต่เป็นคำศัพท์ที่มีเป็นรอยปะนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนด้วยดินสอนะคะ ให้หมดก่อนเลยค่ะ และเดี๋ยวเราจะมาอ่านพร้อมกันนะคะ ให้นักเรียนเขียนตามรอยปะให้เสร็จก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาอ่านพร้อมกันนะคะ อ่ะต่อไปลองเขียนตัว C กันก่อนนะคะ ให้นักเรียนเขียนตามรอยปะที่เขาให้มาก่อนเลย อ่ะตัว A ตัว I ตัว R ตัว B ตัว E ตัว A ตัว P ตัว E ตัว N ตัว C ตัว I แล้วก็ตัว L ค่ะ อ่ะลำดับต่อไปนะคะ คือเรามาเริ่มอ่านกันเลยนะคะคำแรกนะคะ นักเรียนเห็นรูปจักรยานไหมคะ อ่ะเรามาเริ่มอ่านคำศัพท์คำแรกเลยนะคะ bicycle แปลว่ารถจักรยาน เรามาสะกดกันเลยนะคะ B I C Y C L E bicycle แปลว่ารถจักรยาน อีกหนึ่งรอบนะคะ B I C Y C L E bicycle แปลว่ารถจักรยานค่ะ คำต่อไปนะคะ table table แปลว่าโต๊ะค่ะ เรามาสะกดกันเลยนะคะ T A B L E table แปลว่าโต๊ะค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ T A B L E table แปลว่าโต๊ะค่ะคำต่อไปนะคะ รูปนี้คือรูปอะไรเอ่ย อ่า รูปส้มเลย อ่านว่า orange juice อ่านว่า orange juice ไม่ได้ดิต้อง orange อ่าแล้วมาสะกดคำกันที่คำแรกเลยค่ะ O R N อ่ะมาดูที่คำต่อไปนะ คือคำว่า orange อ่ะเรามาสะกดกันเลยนะคะ O R A N G E orange อีกหนึ่งรอบนะคะ O R A N G E อ่านว่า orange แปลว่าส้มค่ะ อ่ะคำต่อไปนะคะคือคำว่า chair chair แปลว่าเก้าอี้ อ่ะเรามาสะกดที่ตัวเลยนะคะ ขึ้นต้นด้วยตัว C H A I R chair แปลว่าเก้าอี้ค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ C H A I R chair แปลว่าเก้าอี้ค่ะคำต่อไปนะคะ bed แปลว่าเตียงค่ะ มาเรามาสะกดกันเลยนะคะ ตัว B ตัว E แล้วก็ตัว D ค่ะ bed แปลว่าเตียง อีกหนึ่งรอบนะคะ B E D bed แปลว่าเตียงค่ะ อ่ามาดูที่คำสุดท้ายเลยค่ะ คือคำว่า pencil pencil แปลว่าดินสอ เรามาสะกดกันเลยนะคะ P E N C I L pencil แปลว่าดินสอค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ P E N C I L pencil แปลว่าดินสอนะคะ อ่านักเรียนคะ เรามาทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะคือ อ่ะเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ bicycle แปลว่ารถจักรยาน table แปลว่าโต๊ะ orange แปลว่าส้ม chair แปลว่าเก้าอี้ bed แปลว่าเตียง pencil แปลว่าดินสอ อ่ะ ข้างล่างนะคะเขาจะมีแบบฝึกหัดให้ก็คือ ให้นักเรียนนะคะกาบาททับคำศัพท์ที่ต่าง สิ่งต่างๆนะคะ ที่พบภายในห้องเรียน อ่ะนักเรียนมาดูคำแรกก่อน bicycle แปลว่าอะไรคะ รถจักรยาน สามารถพบในห้องเรียนได้ไหมคะ อ่า ไม่ได้นะคะ ก็ไม่ต้องกาคำต่อไป orange นักเรียนแปลว่าส้มนักเรียนเห็นส้มในห้องเรียนไหมคะ อ่า ไม่มี ต่อไปเป็นคำ chair แปลว่าเก้าอี้ นักเรียนคิดว่าในห้องเรียนมีเก้าอี้นั่งไหมคะ อ่ามีให้กาเครื่องหมายกากบาทใหญ่ๆทับคำศัพท์ไปเลยคำต่อไป table แปลว่าโต๊ะ อ่านักเรียนโต๊ะในห้องเรียนมีไหมคะ มีให้นักเรียนกากบาทใหญ่ๆไปเลยค่ะ ต่อไป Bed แปลว่าเตียง มีเตียงในห้องเรียนไหมคะ ไม่มี และคำสุดท้ายคือคำว่า pencil แปลว่าดินสอ ดินสออยู่ในห้องเรียนไหมเอ่ย มี วันนี้นะคะครูจิ๋มนะคะ มีการบ้านให้สองหน้านะคะ คือในแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็คัดลงสมุดเป็นตัว H พิมพ์ใหญ่และ H พิมพ์เล็กนะคะ แล้วถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ